สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sun Girl Sport News นะคะ เป็นรายการกีฬาสไตล์น่ารักน่ารัก และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ Sun Girl Sport News นะคะ เป็นรายการกีฬาที่จะสรุปผลฟุตบอลของลีกดังในยุโรป และข่าวกีฬาอื่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และวันนี้นะคะ ทางรายการก็จะมีไฮไลท์คู่ไหนจากลีกใดบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ศึกแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะคะ เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้น จากจังหวะลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมเปิดเข้ามานะคะแอคเกอร์เนี่ยก็ได้ขึ้นโหม่งแบบเน้นๆ บอลพุ่งเข้าทางสตรีทค่ะ แล้วก็พยายามจะหลบแล้วแต่ว่าไม่พ้นค่ะ โดนไหลเข้าไปนะคะฉลับเข้าประตูทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำแมนยูอย่างรวดเร็ว 1-0 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปีศาจแดงก็พยายามบุกหวังทวงประตูคืน แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่คมพอค่ะ หมดครึ่งแรกนะคะลิเวอร์พูลก็นำอยู่ 1-0 ค่ะ จนเข้าสู่ครึ่งหลัง ทางด้านแชมป์เก่านะคะ ก็เปลี่ยนตัวหวังที่จะทวงประตูให้ได้นะคะ ทั้งวาเลนเซีย นานี่ และก็ชิชาริโตค่ะ แล้วก็เริ่มมีจังหวะยิงมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ผ่านมือมิโยเล่จนกระทั่งหมดเวลาค่ะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-0 ทำสถิติชนะรวด 3 นัดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วค่ะ คู่ต่อมาเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะคะ ระหว่างอาร์เซนอลค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ เกมในครึ่งแรกนะคะ ก็ดำเนินมาถึงนาทีที่ 23 เมื่อโทมัสโรซิกี้ส่งบอลให้ทีโอวอลคอตนะคะ ก่อนจะหักเข้ากลางให้ชิรู วิ่งมายิงด้วยซ้ายค่ะ บอลเข้าเสาแรกนะคะ อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 ค่ะ ทางฝั่งสเปอร์นะคะ ก็หวังที่จะทวงประตูคืนค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสจะแจ้งมากนักเมื่อเวลาอาร์เซนอลชนะสเปอร์ไป1-0 ค่ะ ข้ามฟากมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะคะ ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ เปิดบ้านรับดอร์ทมุนด์เพียงแค่ 10 นาทีแรกเท่านั้นนะคะ ทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำเมื่อยาคุบบลาซิคอสกี้พาบอลขึ้นหน้ามาเองก่อนจ่ายเข้าเขตโทษให้เฮนริกมาคิทยาน หลุดไปค่ะสกิดด้วยซ้ายบอลเข้าประตูไปนะคะทำให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเป็น 1-0 ค่ะ ต่อมานะคะเจ้าถิ่นมาตีเสมอได้จากวัชลาฟคัตเลสค่ะเข้าสู่ครึ่งหลังนะคะ ดอร์ทมุนด์ได้อีก1ประตูค่ะ จากจังหวะที่โกรสคอยได้บอลทางฝั่งขวา แล้วส่งบอลให้มาคิทยานะคะ ยิงด้วยซ้ายบอลเข้าประตูไป หมดเวลาดอร์ทมุนด์ชนะ2-1 ค่ะ และมาดูสรุปผลการแข่งขันของลีกต่างๆ และตารางอันดับคะแนนรวมถึงตารางแข่งขันนัดต่อไปกันนะคะ ยังมีข่าวการซื้อขายตัวนักเตะมาฝากเช่นเคยนะคะ มาดูกันว่าช่วงท้ายนี้ใครจะย้ายไปทีมไหนกันบ้างค่ะ ก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าแกเรตเบลค่ะได้ย้ายฝั่งมาที่สเปนกับเรอัลมาดริดหลังจากสเปอร์ค่ะตกลงค่าตัวกับเรอัลมาดริดได้แล้วนะคะด้วยค่าตัวสูงสุดถึง 100 ล้านยูโร และก็เซ็นสัญญากันถึง 6 ปีนั่นเองค่ะ และข่าวต่อไปนะคะทางฝั่งปีศาจแดงค่ะก็น่าจะได้ตัวมายูไลเฟไลนี่จากเอเวอร์ตันมาด้วยค่าตัวถึง 24 ล้านปอนด์ค่ะ เพื่อให้ทันก่อนตลาดปิดวันที่ 2 กันยาที่จะถึงนี้ค่ะ และมาชมข่าวกีฬาอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะทางรายการนะคะก็ได้นำข่าวเทนนิส US Open มานำเสนอกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ มาที่ผลชายเดี่ยวกันนะคะโนวัคยอโควิชค่ะมือหนึ่งของโลกชาวเซิร์ฟผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายแบบไม่มีพลิกโผเลยนะคะด้วยการต้อนเอาชนะเจ้าซูซาจากโปรตุเกสที่ผ่านเข้าถึงรอบนี้เป็นครั้งแรก 3 เซตรวด 6-0 6-2 และ 6-2 ค่ะ และมาดูประเภทหญิงเดี่ยวบ้างนะคะเซเรนาวิลเลียมค่ะหวดหญิงมือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่ารายการนี้ พบกับสาวรุ่นน้องอย่างสโลนสตีเฟนมือ 17 ของรายการนะคะ ซึ่งเซเรนาเนี่ยก็เอาชนะไป 2 เซตรวดค่ะ 6-4 และ 6-1 ค่ะ Sun Girl Sport News ขอเชิญร่วมสนุกเชียร์กีฬาและเล่นเกมกับ 138.com เล่นตอนนี้และเริ่มต้นรับรางวัลใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง www.138.com โดยเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการผ่านทาง live chat โทรฟรีที่หมายเลข 001-800-8526774 หรืออีเมลมาที่ tcs@138.com และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด like ที่ 138 Facebook พร้อมกับติดตามเราได้ที่ 138 Twitter และทาง 138 YouTube กันนะคะ ทางด้าน 138.com เป็นพันธมิตรเดิมพันอย่างเป็นทางการของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรวัตฟอร์ดของอังกฤษอีกด้วย และก็ขอให้ชมฟุตบอลเป็นเกมกีฬานะคะ พบกับรายการ Sun Girl Sport News ได้ใหม่ทุกวันอังคารสำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ